สวัสดีครับพบกันที่ช่องเอสเล่าบอลกันอีกเช่นเคยนะครับแรชฟอร์ดมอบชุดแข่งตัวใหม่ให้เด็กหลังโดนคนฉกเสื้อไปมาคัสแรชฟอร์ดหัวหอกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงขนาดตามหาแฟนบอลวัยเด็กของอาร์เซนอลเพื่อที่จะได้ส่งชุดแข่งตัวใหม่ไปให้หลังรู้มาว่ามีคนแย่งเสื้อไปจากเด็กคนนั้นตอนจบเกมกับอาร์เซนอลโดยเด็กคนดังกล่าวโดนฉกเสื้อไปจากมือดื้อๆเลยมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทุนประกาศตามหาแฟนบอลวัยเด็กคนหนึ่งเพื่อที่จะได้ส่งชุดแข่งตัวใหม่ของเขาไปให้เด็กคนนั้นหลังจากรู้มาว่ามีคนฉกเสื้อไปจากเด็กคนดังกล่าวก่อนที่สุดท้ายมีคนแจ้งให้เขารู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นใครจนทำให้แรชฟอร์ดสามารถทำตามความเข้าของตัวเองได้แรชฟอร์ดเป็นหนึ่งในนักเตะแมนยูชุดที่ลงเล่นในสนามปีศาจแดงออกไปแพ้อาร์เซนอลที่หนึ่งประตูต่อสามเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาซึ่งถึงแม้ทีมปราชัยในวันนั้นแต่เขากับเจสซี่ลินการ์ดก็ยังถอดชุดแข่งของตัวเองและมอบให้กับแฟนบอลของเจ้าถิ่นหลังจากนั้นกลับมามีคนฉกเสื้อเด็กคนดังกล่าวซึ่งพอแรชฟอร์ดรู้เรื่องนี้เข้าก็ขอให้แฟนบอลหลายคนช่วยหาให้หน่อยว่าเด็กคนนี้มีชื่อว่าอะไรเพื่อที่เขาจะได้ส่งเสื้อตัวใหม่ไปให้ตอนแรกนั้นแรชฟอร์ดโพสต์ว่ามีบางคนฉกเสื้อของผมไปจากมือของเด็กคนนี้หลังจากที่มอบให้กับเขามีใครช่วยผมหาให้หน่อยได้ไหมว่าเด็กคนนี้มีชื่อว่าอะไรเพื่อที่ผมจะได้ส่งเสื้ออีกตัวไปให้ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีคนแจ้งชื่อของเด็กคนนั้นจนทำให้แรชฟอร์ดกล่าวเพิ่มว่ารู้แล้วว่าเขาเป็นใครขอบคุณทุกคนมากนะครับเอาละครับชอบกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเอสเล่าบอลของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ